เวลาเขาเปิดเปิดน้ำแห้งบ่อกุ้งเขาเนี่ยเขาบ่อน้ำแห้งแล้วเนี่ยเขาเอากากชาเนี่ยฆ่า กากชาเนี่ยมันสัตว์เลือดแดงตายสัตว์เลือดขาวจะไม่ตาย แล้วคนเอาไปกินได้ กากชาก็คือเมล็ดชาละมิงนั่นแหละเมล็ดมันอะ นั่นแหละเขาเอามาโม่โม่บดบดเป็นเป็นเป็นฝุ่นเลยแล้วก็ไปโรยน้ำ เอาไปโรยน้ำเนี่ยแล้วปลาเนี่ยมันก็จะตาย
ตอนนี้คือวิธีในการที่จะกำจัด
ใช้มาหูใช้มาดึก
ปลาทุกชนิด
ทุกชนิด
แม้กระทั่งปลาหมอคางดำ
ใช่
ทำได้ใช่ไหมคะ
ได้ ทีนี้ไซยาไนด์เนี่ย
ค่ะ
มันไปใส่แล้วคนกินไม่ได้ เอาไปทำปลาป่นก็ไม่ได้
อ่าอ่า
สัตว์ตายอีก
อ่า
เอาไปทำปลาร้าคนกินอีก
อืม
เพราะฉะนั้นไซยาไนด์เนี่ยขนาดโดนกันหน่อยเดียวยังเริ่มมันเป็นสารตกค้างอ่ะ
อืม
มันอาจจะไม่ตายทีเดียวใช่ไหม
อืม
แต่
อืม
มันไม่ไม่ได้ไซยาไนด์นี่ไม่ได้เลยเถียงตายเลย
อืม โอเค
แต่ว่ามันมีสารที่ชาวบ้านใช้อยู่คือกากชา
อืม โอเค
ที่เราอะเราเป็นชาวประมงเรารู้กินยังไงเราก็รู้กินแต่ปลา
อืมอ๋อโอเค